โอ๊ยไม่หิวอะไรตอนนี้เองเนี่ย ฉันมี20 บาท ซื้ออะไรได้บ้างคะ
พี่เตอร์มานี่
CvM Film
เออ คุณลูกหมูคะ คุณลูกหมูจะใส่ชุดแม่บ้านมาที่นี่ทำไมล่ะคะ
ฉันมาหาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่นี่น่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ แถวบริษัทเราก็มีตั้งเยอะแยะนะคะ คุณลูกหมู
ฉันไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยว ฉันมาหาผู้มีพระคุณของฉันนะสิ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ยอดขายของบริษัทเรามันไม่ดีจริงๆ เลยทำให้บริษัทต้องจ้างพนักงานออกครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ แต่บริษัทมันไปไม่รอดแล้วจริงๆ
ค่ะผู้จัดการ ฉันเข้าใจค่ะ
ครับ
งานก็หาไม่ได้ เงินที่ได้ชดเชยมาก็หมดแล้ว ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำงานมาตลอดแท้ๆ โอ๊ยไม่หิวอะไรตอนนี้เองเนี่ย เงินก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ เหลือแค่20 บาท จะกินอะไรได้มั่งเนี่ย
นี่พี่เตอร์ วันนี้ยังไม่มีลูกค้าเข้าร้านเราสักคนเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป หนูว่าร้านเราต้องเจ๊งแน่
เฮ้ยฝนค้าขายมันก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็มีลูกค้ามา แกอย่าคิดมาก
ๆ หนูก็ไม่อยากจะคิดมากหรอกนะพี่เตอร์ ถ้าไม่ติดเรื่อง ที่เราต้องใช้หนี้ธนาคาร ค่าที่พี่กู้มาให้ฝนเรียน นี่ก็ใกล้จะถึงวันที่ต้องจ่ายแล้วด้วย แต่นี่เรายังไม่มีจ่ายดอกเบี้ยเลยด้วยซ้ำ
เอาแน่ ทุกปัญหามันมีทางออก เรามาค่อยๆช่วยกันแก้ไปนะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้จะทานอะไรดีครับ
ฉันมี20 บาท ซื้ออะไรได้บ้างคะ เออ หรือว่าไม่พอเหรอคะ
อ๋อ เปล่า พอครับ เดี๋ยวยังไงคุณเชิญนั่งก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ามูยีทำอะไรอยู่ รีบไปเอาน้ำมาให้ลูกค้าสิ เร็ว ได้แล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ชามนี้20 บาทจริงเหรอคะ ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
อ๋อ เปล่าครับ ชามนี้ผมตั้งใจทำมาให้คุณ ผมไม่คิดเงินครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเกรงใจ ของซื้อของขายจะมาให้กันได้ยังไงคะ เดี๋ยวคุณก็ขาดทุนหรอก
ไม่เป็นไรครับ คุณกินไปเถอะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี อะไรช่วยได้ผมก็อยากช่วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ ไว้มีโอกาสฉันจะกลับมาตอบแทนคุณนะคะ
พี่เตอร์มานี่
ฮะ มีอะไรฝน
ก็พี่จะให้เขากินฟรีทำไมเนี่ย ร้านเรากำลังแย่อยู่นะ
ก็พี่เห็นใจเขานะสิ เขาดูเหมือนคนกำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน พี่แค่อยากช่วยเขา
แต่เราก็กำลังแย่นะ ดูสิ วันนี้ยังขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้สักชามเลย ถ้าพี่เตอร์ยังอยากช่วยคนอื่น แบบไม่ลืมหูลืมตาอย่างนี้อยู่ ร้านเราไปไม่รอดแน่
ฝน ฟังพี่นะ คนเราจะยากดีมีจน แต่ถ้าเกิดเราช่วยเหลือกันได้ แล้วก็ควรจะช่วย พวกเรายังดีที่มีก๋วยเตี๋ยวให้ขาย ถึงแม้เราจะขายได้บ้างไม่ได้บ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ดูอย่างเขานี่สิ มีเงิน